สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานจากสำนักงานคณะกรรมการปปช.เปิดเผยกับสำนักข่าวอิสราว่า ขณะนี้ปปช.ได้ยื่นฟ้องนายเอกราชช่างเหลาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นต่อศาลฎีกาในข้อหากระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีการทุจริตยักยอกเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดเป็นเงินจำนวนถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดสิบ บาท สี่สิบสาม สตางค์ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาจำคุกนายเอกราชเป็นเวลา ห้า ปี เก้าสิบสาม เดือนและชดใช้เงินแก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นที่ยักยอกไปครบเต็มจำนวน สี่ร้อยห้า ล้านบาท แต่นายเอกราชได้รับการประกันตัวออกไปหลังทีมทนายความได้ยื่นขอประกันตัวด้วยเงินสด สาม ล้านบาทโดยมีคำสั่งห้ามเจ้าตัวเดินทางออกนอกประเทศ ขณะที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดนายเอกราชในข้อหากระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ในเวลาต่อมาโดยเห็นชอบตามสำนวนไต่สวนคดีเบื้องต้นว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยประพฤติตนไม่อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชนและกระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สิบสอง สิบเก้า ประกอบข้อ สาม วรรค สอง และข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรค สอง ให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเจ็ด ต่อไป สำหรับคดีนี้ถ้าศาลประทับรับฟ้องนายเอกราชจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสคาดว่าจะมีความชัดเจนใน เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกี่ยวกับคดีทุจริตยักยอกเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดนั้นภายหลังจากศาลมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกนายเอกราชพรรคภูมิใจไทยได้ออกแถลงการระบุว่าที่ประชุมร่วมคณะกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคภูมิใจไทยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายเอกราชพ้นจากความเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตามที่คณะกรรมการจริยธรรมพรรคภูมิใจไทยเสนอเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บเก้า ประกอบข้อบังคับพรรคภูมิใจไทยข้อ ห้าสิบหก วรรค สาม และข้อ แปดสิบแปด และนายเอกราชได้ไปร่วมงานทางการเมืองกับพรรคกล้าธรรมมาระยะหนึ่งแล้ว ขณะที่เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคกล้าธรรมได้ประกาศต้อนรับนายเอกราชช่างเหลาสสขอนแก่นเข้าเป็นสมาชิกพรรคกล้าธรรมเป็นทางการมีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับการชี้มูลความผิดของคณะกรรมการปปช.คดีนี้ยังไม่ถือเป็นที่สุด ผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุด